ก็เขาปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวอ่ะผมมันก็ต้องเหงาเป็นธรรมดาหรือเปล่าวะ บัง
เสียงอะไรวะ เอ้ยชมสั่งพร้อมช็อปไปกินเลยดิ
เรื่องไงเนี่ย
กูมีกูมีเลขอะไร
สองเจ็ดสองเพื่อน
เลขอะไร
สองเจ็ดสอง
สามเจ็ดสองเหรอ
สองเจ็ดสองอีควาย
เหี้ยนะ
เลย
สัตว์สามเจ็ดสอง
ผัวมึงอยู่ปะ
เงียบกิ๊บ
ไม่รู้กูโสด สามเจ็ดสองเหรอ
สองเจ็ดสอง
ที่ประมาณสามทุ่มสามทุ่มออกสามทุ่ม
เคเคสามทุ่มสามทุ่ม
แม่แต่อีชมมาออกมาแต่ทุ่มหนึ่งเลย
ให้ประมาณ
สามทุ่มออกไอ้สัตว์
ไม่
บ้านบางอยู่ต้องไกลเหี้ย
โอ้โหมันบอกบ้านพี่อยู่ไกล
บ้านบางอ่ะ
นิดเดียวเองไปไปไหว้บิลลี่ไปนิดเดียวเอง
มันบอกบ้านพี่อยู่ไกลพี่ดูมันพูดดิ
ไม่บ้านเขาอยู่อยู่ใกล้กว่าอีเขาของเขาแค่สิบนาทีเอง
นี่นี่สิบนาทีเองตอนนั้นรับ
เอาง่าย
วันนั้นรับทุ่มหนึ่งมาเที่ยงคืนนิดหนึ่งเองแต่ถีบหน้าไอ้สัตว์
โอ้ วันนี้
วันนี้เราเนื้อย่าง
สามทุ่ม
จบเนื้อย่าง
โอ้โหไม่ได้ย่างไม่ไม่ได้แบบว่าเนื้อย่างเกรดเอด้วย
มา
เนื้อย่างหมูย่าง
ใช่
จริง
โอเค
สิริมาไหมล่ะ
ที่ไหนที่ไหน
บายบิลลี่
เอ่อหกร้อยครับ
โอ้ my god
อยู่ไกลอะสิอยู่ใต้
แป๊บเดียวเองขึ้นเครื่องสี่สิบห้าที
เออจริง
เออ
คุ้มไหมคุ้มไหม
จริงเนาะ เออมันก็ไม่นานเนาะ
คุ้มไหม
เหมือนผมไปเลยอ่ะ
ดีกับไอตีฟไปแล้วไอตีฟจากโดยไอตีฟมาบ้านบิลลี่ก็สี่สิบห้าที
ใช่เหมือนกัน
ถูกถูกขึ้นเครื่องเวลาเดียวกันใช่ปะ
ใช่เออสี่ขึ้นเครื่องก็สี่สิบห้าทีเหมือนกัน
เอ้ยบางว่าถ้าเกิดผมทักไปชวนน้องคนหนึ่งมันจะมาไหมวะ มันชื่อ
น้องคนไหนวะ
ชื่ออะไรวะแป๊บนึงมันติดอยู่ในปาก
บอบอหรือเปล่าบอบอ
ชื่ออะไร
ต้าบีบีหรือเปล่า
ใครวะตาบีบี
เอ้าเผื่อมึงไม่รู้น้องไม่ใช่หรอ
กูไม่มีน้องชื่อขยะอย่างนั้นเฮียบีบีอะ
โอ้ย
ไอ้สัส
เฮีย เออแต่แบบว่า
แรงโพด
คุณคุณครับใครครับว่าไปจะเป็นเพื่อนนะเว้ย
แปลว่าคำพูดนี้ไม่ใช่เหรอมันจะยมูกูถามจริงตบปากตัวเองเดี๋ยวดีดิตบปาก
เวลามึงพูดชื่อ
อย่าพูด
กระดาษปากเหรอวะ
ตบปากตัวเองดิ
ไม่ไม่เห็นในนี่ไงเขามัน
เออเจ็ดสิบสี่
top สิบ ใน
ปากตัวเองก่อน
ในทวิต
ตบปากตัวเองก่อนพูดอะไรไปไปเมื่อกี้
หนึ่งหก
เอ้ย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 บีซีเบิกเบิกแกงเบิกรถกลางเรา นู่นมาแล้วเรียบร้อยนู่นสีฟ้า แล้วไปด้วยแล้วไปด้วยแล้วไปด้วย
ไม่เอาทรงกูเลย เห็นกูป่าวะ
เขาใส่เขาใส่หมวกขาว
เลขอะไรไอติม เฮ้ยเลข
ไป ชั่วกูเข้าสะพานให้นะกูแล้วมึงแล้วมึงก็เทนะกูไปไปซะไป ไปซะไป
ทำไมมันทำไมมันเอาออกไม่ได้อะไอ้ก้มหัว
นี่ยังคุยกันอยู่เลย
นั่นน่ะสิลูก เอาให้จุกมันดูรถดิมันมีรถไหม
มีลุงมี
โอเคขับไปเลยไป
ขับไปไหนลุง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ใครครับเนี่ย
ไปลูก
เอ้ยไอไอหนูไอหนูไอหนูใจเย็นลูกขึ้นรถลูกนะ
สวัสดีครับพี่ชาย
ไปไป
ไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูใจเย็น
ตรงนั้นมีคนด้วยเหรอ
ไหน
ผมเห็นแต่ตะกอ๋อเห็นแล้วเห็นคน
ไม่เอากูเลยไอ้เหี้ยไม่เอากูเลย แค่ตาก็ไม่ชอบเลยว่าไอ้หนูใจเย็นลูกไอ้หนูใจเย็นลูก อยากจะเลือก อีกโลของต้นไทรคือใครอ่ะ นี่คืออันไหนวะ ไปแจมแบบงงๆเหรอ เข้าไปแจมแบบงงๆเหรอ ผมก็ผิดไม่ใช่ว่าผมไม่ผิดเว้ยคอนโด อย่าคิดเยอะ ผมก็ไม่ได้อยู่กับแก๊งจริงๆอ่ะ เฮ้ยมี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 ห้าสิบบาทไหมครับ เหรอ
เอาเลขอะไรครับ
สองหนึ่งหนึ่ง ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญ ขอบคุณครับ ยิ่งแกล้งแสดงว่ายิ่งรักเรานะ
หน้ามันต้นสายยังวะ
ก่อนหน้านั้นลงรูปแกงด้วยเห็นเหรอ
ใหม่
ที่ไหนวะไหนวะ
แกงม้าลายอ่ะดูดิดูดิทวิตเตอร์เลย
เออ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  เอ้ยเหมือนรูปนี้เหมือนผมเคยเห็นคนชื่ออาจรมั้งลงอยู่นะ
อาจอด
ใช่อาจร รู้สึกว่าเขาจะชื่อแบ็คไวท์ปะ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไงนี่ไงเขาแท็กอยู่เนี่ยเขาแท็กอาจรแบ็คไวท์แลนแดงค่ะ นี่เนี่ยใช่ใช่ใช่กันเดียวกัน
คืนนี้เราต้องพักผ่อนก่อนลุยศึกใหญ่
บอกคนไหวเหรอ
เมื่อกี้แวนมันทักมาว่ามันเป็นมันเองมันมันมีตังค์ถ้าจะเอาตังค์ให้ไปเอาที่โทนี่อ่ะ
เอ้าไม่เอาที่มาเลย
เกี่ยวกับมันสิเออเกี่ยวอะไรกับโทนี่อ่ะ
พิมพ์ว่าอะไรวะแป๊บนึง
อย่ามึนบอกอย่ามึน
ว่าพี่ผมเองอ่ะพี่ถ้าจะเอาเงินไปเอากับพี่โทนี่เลยผมไม่มี แค่นู้น เขาพามากระดาษเขียวเมื่อวาน
ขอโทษโทนี่มาพามา
ไอ้นี่คือใครวะ อ่ะไอ้เหี้ย
เป็นกูวิ่งกลับเลยไหมจริง
คุยกันคุยกันก็โดนมันอ้างไม่ได้อยู่แล้ว ก็เก็บ จะไปแล้วด้วยดีกว่า อ่ะเรื่องแกสุดท้ายไม่ได้ไปจ่ายนี่คือทิ้งงานแล้ววาง
มันบอกว่ามันเข้ามาไม่ถึงสองนาทีเองมันไปแล้ว
อืม
เห็นดูแบบว่าสดชื่นจังวะ
ใช่
เท่าไหร่บางสองหมื่นเนาะ
มันรู้หรือเปล่าล่ะถ้ารู้หนึ่งหมื่นถ้าไม่รู้สองหมื่น ถามมาก่อนรู้เปล่า
มันรู้ไอ้เหี้ยผมเนี่ย แต่มันก็ยังจะเบิกนะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่เออพวกนี้ก็ไม่เข้าใจด้วย
มันรู้หมดอะอะไรจริง
คนยิ่งคนรู้จักเราอย่างเงี้ย คือรู้เลยว่าแบบไม่ให้ยืน
ฟังเรื่องอะไร รู้สองหมื่นไม่รู้หมื่นหนึ่งใช่ไหม เจ็ดสี่
ไม่รู้สองหมื่นได้เจ็ดสิบสี่
เออ เออเพลงนี้เราคงลืมแล้วสินะ กัน ดื้อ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 ไม่ใช่นี่หว่า
คุยกันฝั่งนู้นป่ะพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้แม่งแดดร้อน
ไม่อากาศแม่งเหม็นเว้ย
ไปไปคุยกันตรงนู้นป่ะตรงนี้แดดร้อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนดีกว่าเซลฟี่เดี๋ยวเราไม่เราไม่ถ่ายรูปแก๊งกันนานละ
อืม แม่งเหม็นไงไม่รู้จะตรงนี้
วิวไม่สวยว่ะ
บางบางตดมันอะกินอะไรวะ
ถ่ายกลางถนนดีกว่า
แล้วด้านหลังเป็นวอซิตี้
เออว่าอะไรนะพี่
ก็ตัวนี้ก็
เออถ่ายพี่ดำมาล่ะไม่ได้ถ่ายพี่ดำนานแล้วนะ
จ้าเอ๋
ไม่จะถ่ายไก่ดำมันก็ไม่ดีไม่ดีมันเป็นตำรวจไงป่ะป่ะ
อ๋อหรือวะ
กลางถนนก็ได้กลาง
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้มั้งผมว่าเออ
เอาเย็นๆให้แดดมันน้อยๆกว่านี้ก่อน
ใช่มันแสบมันแสบตา เออบางเมื่อคืนนี้ผมเห็นนะศิลาเขาประกาศว่า อะไรวะบุญเรืองหรือเต้าบีบีออกจากแก๊งเราแก๊งเรามีคนชื่อนั้นด้วยเหรอวะ
ไม่มีนะเขาปั่นเป้าเป้าเต้าบีบีไม่มี
ชื่อโคตรลาวเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่งผมคือชื่อแบบนี้ขึ้นมาได้
ไม่น่ามี
เออ สมองมีแต่ขี้เลื่อยไงวะคิดชื่ออย่างงี้มาได้
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่แก๊งเราจะตีแล้วเราต้องรักกันให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ไม่ต้องอยู่แล้วเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วอ่าอันนี้มีปูนมีปูนกี่ถุง
มียี่สิบห้า
เอาหมดเลยแล้วก็ทองมีแท่ง
แล้วก็ทองร้อยแท่งครับ
อ่ะ สองเจ็ดสองครับ
สิริ คือถ้าเราตีกันแล้วมันอาจจะแรงรุนแรง ถ้าถ้าเพื่อนถ้าให้เราเห็นเพื่อนเราต้องลงไปช่วยเพื่อน ต่อให้เราจะแพ้ก็ตาม
ฟังมันบอกว่ามันไปแล้วนะในตัวมันไม่มี
อะไรหรอ
แวนอะ
ไม่ได้
ทำไมนะ
มันบอกว่ามันไม่มีมันบอกว่าเดี๋ยวมันออกแล้ว
สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้เราก็จะไม่ทิ้งเพื่อน
ถูก
แพ้ชนะมันเป็นเรื่องปกติ แต่เพื่อนเราต้องอยู่กันอีกยาวนาน
จริงแพ้ยังมีวันที่ต้องสู้ใหม่ให้ชนะได้
เพื่อนและครอบครัว
การรักเพื่อนสำหรับกู
สำคัญที่สุด
ไม่ใช่ต้องตามใจเพื่อนเสมอไป ถ้ามันผิด ก็ต้องห้าม เพื่อนมันไม่ได้คบกันแค่วันสองวันนะเว้ย
มันบอกแต่งเครื่องอ๋อถ้าเกิดแต่งเครื่องเดียวแล้วคามาโชเอ้ยไอไอไอชมคามาโชมือหนึ่งมันเท่าไหร่วะ
คามาโช
แปดหมื่นสองพี่
เออแปดหมื่น
ไปทางนั้นทางนั้นซื้อซื้อซื้อไว้ดีกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าถึงมันไม่แต่งอะไรเลยมันก็คุ้มกว่าอยู่ดีเว้ย
มันเป็นใครผมยังไม่รู้เลย
อ่ะกูจะรู้กับมึงไหมล่ะไม่ถามมันสิ แล้วมีตังค์เท่าไหร่แล้วเทเซอร์เราอ่ะ
มีอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ ประมาณแปดหมื่นนะ
ก็ซื้อได้นี่ก็ซื้อเลย ซื้อไปเลยเว้ยเชื่อพี่ แต่คือให้เขา
พี่อะไรเด็กทำงานมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องปรึกษาไงว่าเอาจะซื้อรถดีไหม คนมาขายปูนเมื่อกี้ไง
วันนี้ได้เจอหน้าน้องๆแล้วเว้ยไม่ได้เจอหน้าชมพูหน้าบิลลี่นานละ
ถ่ายรูปผมถ่ายรูปกันก็ได้
หลายเดือนละ
ผมโพสรูป
เออ
แต่ไม่เจอพี่ก็ไม่เคยลืมนะ
จริงเราไม่เคยลืมมันอยู่แล้ว
เราติดต่อกันตลอดเราติดต่อกันตลอด
คอยเตือนตัวเองเอาไว้ อุ้ย
เจ๊เท่ว่ะ
ไอ้ตีเท่สับ
ไอ้เหี้ย
ไม่ถ่ายไม่อยากถ่ายเหรอเมื่อกี้
เจอ
ไม่แต่คือไม่มีกูแต่คือไม่มีกูคืออะไรถ่ายใหม่ได้ไหม
ขอถ่ายบิลลี่ก่อนดิ
เฮ้ยมึงลืมบิลลี่เหรอ มึงลืมบิลลี่เหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอทำสองนิ้วก่อนได้ปะสองนิ้วมันท่าสองร้อยป่ะวะ
ท่าก่อนเก๊กท่าก่อนเก๊ก
ขอเก๊กท่าแล้วนึงขอเก๊กท่าแล้วนึง
ใช่ใช่ขอเก๊กท่าสักแป๊บ
ไม่ใช่
อันนี้เดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเดี๋ยวบังบัง
เฮ้ยท่าท่าชูสองนิ้วมันอันไหนอะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตีนนะไอ้เหี้ยตีนเนี่ย
พิกทู เท่าไหร่อ่ะไหนอ่ะ
finger อ่ะเพื่อน finger สองอ่ะ
ยังไงมันก็ตัดยากเชื่อผมอะ
ช่างมันแล้วกัน
แล้วเสร็จแล้ว
หาไม่เจอ
พี่
เรื่อยของใหม่ของใหม่ของใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
คนคนที่ขายน่าจะคนนั้น
ตัว พีตัวพีนำหน้า
ขายอะไรอ่ะ
P
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนมือเดือดทุกคนทุกคนมายืนที่แบบตัด
ทำไมกลิ่นมันเหม็นนะวะ
ไม่ไม่แล้วทุกคน
พิงพิงพิงใบไม้ป่ะพิง
เนี่ย
ไม่ไม่
ตรงหลังซีรีอ่ะโคตรเหม็นเลยบางกลิ่นขยะเลยเหี้ย
ไม่ไม่ไม่ทุกคนมายืนเนี่ยตรงหน้าพี่ตรงข้างพี่ยืนยืนล้อๆบนตังวง แล้วถ่ายรูปชูชูอย่างนี้ด้วยกัน
อ๋อได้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  finger สอง finger สอง
finger สอง finger สอง finger สอง
finger สอง
เอลลี่
พี่พี่มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน
ไม่ได้ใจเย็นเลยนี่เหรอ
เอออย่างนี้แหละซีรีซีรีทำเร็วๆ finger สอง
เออ
พ่อบอกให้ซอตามให้กู
เอาน้าถ่ายด้วยเหรอน้าน้ามีข้างผมเลยนะน้ามีข้างผมเร็ว
น้าน้าข้างบิลลี่ครับนะ
บางแบบนี้จะไม่เห็นหน้านะเว้ย
อะไรนะ
จะไม่เห็นหน้านะเว้ย
เป็นหน้าใครอ่ะ
เห็นหน้าบางไง
เออ
ยืนได้ไงกันยืนข้างหลังได้ไง
อยู่มันเหมือนอะไรติดอยู่ บางมามายืนข้างหน้าได้เรายืนที่เดิมไม่ได้ให้บางยืนแบบ
เออ
บางยืน
แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่ง
บางยืนงั้นเออแล้วบางหันหน้า
เฮ้ยมันมันหาไม่เจอเลขที่เท่าไหร่
finger สองมึงพิมพ์ไปเลย
finger finger F I N G E R ทู
หรือแปดสิบสอง อีโมดแปดสิบสอง
กูเปิดเพลงนี้เพื่อ
จ๊ะ
เลย
เล่นโกคูคิวไก่
ขอโพสรูปก่อนนะขออนุญาตโพสรูปก่อน
เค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 
สวยถ่ายแล้วใช่ปะ
เอาเลย
เด็กเหี้ยนะไอ้เหี้ยติ๊บเนี่ย
เอ้ยแบทถึง
เอ้ยถ้ารูปเมื่อกี้พี่พิลลี่นี่พี่พิลลี่แม่ง
เมื่อกี้เจ๋งวะมุมมุมมุมกล้องมึงดีมาก
เกลียดปะ
เฮ้ยไอโดปะไอโดเอ้ยเดี๋ยวมันยังไม่ยังไม่ปรับดีกว่า
มุมกล้องมึงดีมากเลย
ได้ครับ
หัวมึงไวสด
รอดูรูป
เมื่อวานลองเอาสามสองไปหนีตำรวจมาเย็ดแม่ไม่รอด
แต่นะ
อะไรก็ได้
เจ็ดแสนสามหมื่นนะวะเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันไปธนาคาร
หนูหนู
แล้วผมมีโทรศัพท์ได้ไงวะ งงกับตัวเองวะ สวัสดีครับคอนโดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ
อ๋อโอเค
สองเอ็กซ์ของผม
เสื้อใหม่สังกัดเสื้อใหม่สังกัดเสร็จแล้ว
อืม สองเอ็กซ์ครับ
เออเดี๋ยวบอกบอกไอ้ไซส์ไปด้วย
ไปบอก
พี่ว่าเช็ดจูเหรอพ่อผมวะ
นะนะเดินมา
ไอ้จูน่าได้ปืนแล้วมั้งรับทองอะ
ช่วงเช้าแคมเมราอยู่สักประมาณกี่คนวะเฮีย เช้าเช้าถ้ากูมีกูเวทที่สองคนดีเลยแน่
อะไรนะ
เช้าเช้าถ้าเราตอนตีคาเมรอนอ่ะ
อ๋อไอไอกล่องอะนะ
ใช่
ได้อยู่ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
มาถ้าวันนี้มีมี
ไกิจกรรมสภา
ไอเปมมีอยู่ปีเตอร์สิริมาหลังๆก็ได้อยู่นะ
เออ
ต่อยมันจริงว่ะ
สี่ห้าคนได้อยู่
แต่มันจริงไอไอธงฟ้า
เป็นซิงเกิล
จะเสียไปเท่าไหร่วะตีห้าเนาะห้าเลยเหรอ
ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าในระหว่างที่มัน delay อะแล้วมึงตายเงี้ยมันก็เริ่มใหม่ใช่ปะที่มันแบบว่าหมดวิแล้วอะแต่มันยังไม่ได้ธงอะ
ที่ไม่กล่องติวกี่กล่องวะพี่ซื้อต่อดิโหติ๊บ
อ่ะพี่ตอนมีอยู่มีสามกล่อง
มีกล่อง เมื่อวานมันไม่ได้หกมันไม่ได้แปดกล่องเหรอ
ไอ้พี่วงไปแล้วก็เห็นปูนไปส่
ขายขายกล่องเท่าไหร่อ่ะซื้อต่อ
อยู่ที่บังมาแล้วของก็อยู่ที่บังแต่ปูน
ไม่ขายกล่องเตรียมอาวุธให้ให้ฟรีเลยถ้าได้อะเอาไปเลยถ้าแกงจะเตรียมอาวุธอะโอ้โหบิลลี่มึงพูดเราไม่เคยขายของกันเรารักกันจะตายห่า
ถูกอันนี้ก็จริง
ไอ้แก๊งกันของฟรีได้หมดอะ
ไงผมก็แบบไม่อยากได้ฟรีเพราะผมทำของส่วนตัวไง
เอาไปเถอะ
ผมอยากได้ไม้พูไงมันขาดอีกเก้าสิบทีเอง
จริงพี่ก็คือจบ
อะไรนะผมไม่ทิ้งพี่อยู่แล้วพี่ก็รู้มีพี่มีผมแค่นั้นน่ะถูกปะล่ะ
จริงมีมึงมีกูไอ้น้องรัก
แล้วเราก็มีกันทุกคนตลอดเวลาไม่เคยทิ้งกัน
ถูก
ต่อให้จะแบบมีผู้หญิงคิดคิดเอาแล้วกันเมียผม
ถูก
มาหาผมผมยังเลือกอยู่กับผู้พี่ก่อนแค่นั้นเองแค่นั้น
ยอดสุดยอดเขาเรียกว่าข้างรักแบบพอดีเหรอ
ใช่ อะไรที่มัน
ข้างรักแบบพอประมาณ
อะไร อะไรที่มันมากเกินไปก็ควรจะไม่มี
คนเรามันมีความรักได้เว้ยทุกคนก็เคยมีความรักถูกปะล่ะ
มันต้องข้างรักแบบพอดีใช่ปะ
ใคร จะบ้า ใครจะเห็นแก่ตัวที่แบบว่าไปห้ามทุกคนไม่ให้ไม่มีความรักถูกปะ
ถูก
แต่แค่แบบว่าตอนที่เราอยู่กับแก๊งอ่ะเราก็ต้องแบบอยู่กับแก๊งอ่ะไม่ใช่แบบวอกแวกไปที่อื่นถูกไหม
อยู่กับแก๊งก็ต้องเข้าใจ feel ใช่ไหม
ใช่
ถูก
ถูก
ฉันฉันมีคำพูดหนึ่งขอพูด
เอา
เอาทีเดียวเลย
เอาเอา
คนเขาจะรักถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาก็รัก
โอ้โห
นี่ ซึมซับสุด
ได้กูจะเก็บความแค้นนี้ไว้ได้เลย
ผมดูทรงแล้ววันที่เก้าผมน่าจะเสียทองประมาณสี่ห้าพันได้ทำกระสุนแล้วนะ
ถ้าเอาจริงเราไม่ได้ยิงเยอะหรอกมึงมีปืนกับไอ้หลง
ใช่แต่ผมแต่แต่ผมอ่ะคิดคุยกันไปแล้วว่า จะจะใช้แบบบังไฟไปที่แบบว่ามันได้เปรียบจริงๆอ่ะนึกออกปะ
เออ
ที่แบบว่า
ที่บอกมันเผลออะเขาเผลออะ
เออแบบจังหวะแบบพลิกได้อะไรเงี้ยเออควรใช้เขาแก๊งเรามีดเยอะด้วยเว้ยมันมันเลยปืนมันเลยได้เปรียบ ว่าไงล่ะเลิฟ พี่ไงพี่รับพี่รับ
ใจเย็นอย่าทะเลาะกัน
อ้าวมึงเป็นตำรวจมาขายได้เนี่ย เอาเหรอพักร้อนเหรอโอเคสองเจ็ดสอง กาเขียวพูดผิด โอเคครับบัตรเลิฟ
เอ้ยตีรหัสอะไรวะตี
ตัดเหมาะไอ้รหัสอะไรรูปมันเป็นกันอยู่แล้วนี่
อ๋ออ๋อไม่ไม่อยากรู้ว่ามันรหัสอะไรหรือเปล่า
เอ้ยแต่รหัสมันยังสวยนะ
ใช่ใช่
หนึ่งเจ็ดสี่สามเลขมันสวยนะพี่ว่า
มันเป็นภาพมันก็เป็นกันอยู่แล้วนี่
เออ ไม่รู้ว่าเอาเลขออกภาพจะสวยอย่างนี้หรือเปล่า
ลุงให้เลยเท่าไหร่อ่ะ
หกร้อยได้ไหมอ่ะเลิฟ
ฮะ
หกร้อยได้เปล่าหกร้อยได้ไหม
หกร้อยห้าสิบป่ะ
โอ้หกร้อยได้กันจริงหกร้อยห้าสิบไม่ไหวจริงนะหรือว่าเราคนรู้จักกันห้าร้อยไป
อืมหกร้อยดีละ
โอเคสองเจ็ดสองมีถุง มีถุงอ่ะไอ้กัน โอเค สองเจ็ดสอง
คิดวัยรุ่นแบบเรานะ
จริง
ได้ยิน
วัยรุ่นแม่งเหนื่อย
ใช่เจ็ดพันแปดนะสิบสามถุง
ผมเจอเบอร์แปลกทักมาด่าด้วยอ่ะพี่
ด่าว่าอะไร
บอกว่าได้นะไอสัตว์ดีทักมาเนี้ย
ใครวะเบอร์อะไร
ไม่รู้มันเบอร์แปลกอ่ะดูว่า
โอ้ my god เอาแล้วเอา
ใช่เหรอ
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ใครวะ
ไม่รู้อย่า
ใครวะ มึงก็โทรกลับไปดิ
เจ็ดสองเจ็ดห้าแปดอ่ะลองโทรหน่อยดิ
เบอร์ใครวะ
ทักมาด่าผมด้วย
เจ็ดสองเจ็ดห้าแปดเหรอ
เออทักมาด่าผมเฉยเลยโคตรงงเลย
โอเค พี่เอ้ยลุงเอาเรื่อยๆนะถ้าเกิดโจมาขายลุงบอกปูนด้วย
เบอร์ใครอ่ะ ฮัลโหล
ไอ้นายฮี
เอ้ยโห มันด่าว่าหน้าหีด้วยอะ
ใครอ่ะ
ไอ้เฮียดิอุตส่าห์จะโทรมาคุยด้วยดีๆเฮียสันดาน
ใครวะใครด่าวะ
โอ้มันด่ากูหน้าหีมึงคิดว่าไง
เบอร์อะไร
คิดว่าไง
เบอร์อะไร
กูยังไม่ได้พูดอะไรกับมันเลยพอพอกูโทรไปมันรับมันบอกไอ้หน้าหี
สองเจ็ดห้าแปดเหรอ
มึงดูมัน
เจ็ดสองเจ็ดห้าแปด
อันนี้เราจะไม่รับ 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 อันนี้เราจะไม่รับ
ปะเขาไม่รับกูอะ
ว่าเดี๋ยวจะโกนเนี่ย
ทำไมเสียงโทรศัพท์ใกล้
เออบังรับโทรศัพท์ดิ บังรับโทรศัพท์นี่มีคนโทรหาบังเปล่า
ทันปะวะ
เออ
เบอร์ใครวะ
ไม่แล้วไปดับทันปะตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยจริงๆมันก็ทันอ่ะ
เล่นเยอะไปเปล่าไปไปสุดท้ายได้นะเว้ย
เราเลยปะ
เฮ้ยเอาสีเหลืองไอ้โลไปหน่อยดิ
โหลใครอ่ะ
ว่าไงไอ้สัส
โหลใครอ่ะ